พระ 50 ป่ะล่ะ 58 ป่ะ เออ 55 ก็เพิ่มขึ้นอีกอยู่ เพิ่นมาเพิ่ม มีโยมมานำ เอ้ย หมู่ผู้ออกไปยกถังตะปูถอนแล้ว มาขัดออก บ่มีทิมถอดตะปูแม่ มีแต่สั่งเอาใหม่ สั่งเอาใหม่ โอ้ย จั่งใด มันบ่เฮ็ด เพิ่นอยากเฮ็ด ตนเฮ็ดแล้วเพิ่นเปียง พ่อแม่เพิ่นพาถอดออกแล้วก็ตีใหม่ งอตีใหม่ ไม่อยู่ข้ามันตีง่ายอยู่ดอก คนบ่งอให้จักหน่อย หมู่ผู้เฒ่า อยากให้มาเลงเอาคานเอาหยังขึ้นซะสุดท้ายแล้วแม่ สุดท้ายแล้วแม่สิได้รื้อนั่งร้าน สิได้รื้อเต็นท์ สิได้รื้อหยังออก สิได้แต่งขอบกำแพงรอบสระของตัวไป มันก็พวกเสาก็เตรียมเสาไว้นี่เด้อ พระเจ้าเสนอพระประธานเมตร 50 หน้าตักเมตร 50 อ่างนาคปก ติดทองคำ เพราะฉะนั้นก็ดวดต้องสูงแน่เด้ จั่งสิเหลียวเห็น ขี่รถผ่านไปผ่านมาจั่งสิเหลียวเห็น เสาก็เตรียมไว้แล้ว ที่ไปเตรียมมาละ บ่ต้องไปเอาใหญ่เท่าเสาปูนดอก เอาที่มีจั่งใดเอาตอนนั้น ไปโยนเขาเอา ว่าเอาตามวิศวะแล้ว กว้าง 8 กว้าง 8 ยาว 16 อาคารใหม่ ส่วนทรงที่เฮ็ดจักมุกก็แล้วแต่พวกสร้างพระสร้างเพิ่นสิกะแล้ว ใส่เจดีย์กลางบ่ เพราะฉะนั้นเลย คานก็ไปเลง มีผู้มาซอยเลงบ่ นี่ตอนนครพนมก็นัดวันเสาร์ นั่งกี่ไร่วันอาทิตย์ได้เทศแล้ว ดื้อนั่งร้านเจ็บไม้เจ็บหยังขึ้นมา จั่งสิแปลนทั้งหลัง มันบ่แล้วทั้งหลังก็บ่แล้วเลย พวกเสาพวก รัดข้อ พวกจันทันพวกอิหยังก็กะไว้ <coughs> หน้าหกหน้าห้า รัดข้อมันต้องหน้าหกติ จันทันก็สิหน้าห้าข่าวอีกก็สิหน้าสาม สิหนาแน่จ้ะ บ่เอากระเบื้องคือเก่าดอกเอาคือนี่มุงอาคาร เอาแบบเบาๆ เทตะปูออกเอาเรียกเอาตะปูตีปูนไหมมันจึงตีง่ายไป ว่าขึ้นย่านตกอันนั้นก็ตีออกรอบนอกอีกแต่ว่าไม่หนาสามบ่มีจังได มาอยู่ค่าตีรอบเอาตี เอาข้านเหล็กขึ้น มันก็จะไปมัดเหล็กแล้วก็จังตีแบบพิมพ์ล็อกทั้งนอกอีกตัว ทั้งหลายขั้นตอนอยู่ ขึ้นอันโดนเอาเด็ก หนาวมันลอกตัดเสาเด้ มีผู้มาออกเหล็กต่อกันแม้วัดเหล็กบ่พ่อบ่พ่อโอ้ยเหล็กกองคุ้มๆอยู่งูงอเอาเหยียดก็ได้สิ มันมีเครื่องเหยียดสิงอท้ายงอหัวดึงเหยียดมันตรงก็ได้สิ สั่งเหลือเด้มันตัดออกเครื่องหนึ่งมันก็เลยเหลือหลาย นี่เป็นว่าเหลือบ่พอ สวดมนต์ไป นะโมไป วรรคเป็นวรรคอยู่หั่นมันก็เลยบ่ทันกันซั่นเด้บัด จากบ่ว่านะโมบ่ให้เป็นวรรคไปวรรค ไปเว้นอยู่นะโมห่างกันไปเว้นนะโมบัดมันก็บ่ทันหมู่แล้ว ผู้หนึ่งไปแล้วผู้หนึ่งมันยังนะโมอยู่หั่น ภะคะวะโต ไปลงอยู่อสกวะโตจังได มันพาต่อก็ต่อไปตัว ไปลงก็เลยเป็นระเบียบไป แบบนั้นต่อไปอีกเด้บัด รุ่นหลังต่อไปก็เพี้ยนไปเพี้ยนไป โอ้ย ไอ้บ่ได้ เพี้ยนตามหลักเดิมเพิ่น เอาไปเฮ็ดพวกไม่ออกก็ไปขัดตะปูออก เหลือข้านบ่พอ บ่พอกับมือมันก็มาต่อกันกับมันก็อยู่อยู่ดอก เทแล้วมันบ่ไปใส่ดอกเพราะว่ามันป้องอ้อยไหม มันหลอกกันอยู่อยู่ดอก งอหัวงอไทยดีๆมัดเขาหนาๆก็ได้ถึงตัว อย่างน้อยก็เจ้าที่ร้อยก็ใส่ถุงไปหาสั่งตับขายแล้ว ลวดพวกนั้นก็เจ้าเหยียดก็ได้อยู่ได้เมื่อยออก เหยียดออกก็ไปมัดได้อีก มันจะไปใส่แบบ สาร มันบ่แน่นคือมัดเด้ มันบ่เสมอกันสาร ใส่แบบมัด ทั้งคุณจันทบุรีก็ว่า ซอยมัดซอยหยังหลายอยู่ แต่ว่าบ่ได้บอกไว้แหม ไปแกะพิมพ์ติดเทแล้วว่าน อยู่บนบันได เต็นท์กลางพุ้นได้เด้บัด นี่แหละเทคานทั้งเททั้งเทิงแล้ว เต็นท์กลางทั้งเทิงพุ้นนี่ บัดใส่โครงไม้มันก็สิฮ้อน เวลาพระเจ้าพระสงฆ์เขาฉันน้ำฉันท่านี่ มันกว้างอยู่ดอก รอบอาคารก็ 4 เมตร รอบอาคารหมดเด้ อาคารอยู่ในส่วนกลาง สัพพะโรคา วินิมุตโต สัพพะสันตาปะวัตติโต สัพเพ ระมะติกันโต นิพพุโต จะ ตุวัง ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อระหังพร้อมกัน